นมัสการครับพระอาจารย์
ครับสาธุสาธุ
มาตามเศร้ามือเลขออกเลย
ตามซ่อเมื่อได้ออกว่ะ
เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีก 4-5 ชั่วโมงเพราะ
โอ
FC สิ้ได้ไปหาอยู่ดิ
บ่ปาดแม่อันถืออุทัยเทวีถือก็เขียนข้าก็ไปหาแม่เฒ่า อุ้ย ตัวเลขงามปานนี่ข่อยบ่เชื่อดอกเจ้าเขียนเอาพะนะไผสิไปเขียนว่าซั่นดอกว่านนี่
ตัวเลขอยู่ใส่
ตัวเลขกันในอุทัยได้เขียนข้าแหมแล้วว่าข่อยเขียนกันกับข่อยแล้วว่าข่อยเขียนเอา
โอ้ ตัวเลขไม่ขี่กันขาด
เออ
เอา
นี่เราก็ยังบอกอยู่เดี๋ยวนี้ว่า นี่
อยู่ท้องมันบอกพระอาจารย์
แล้วว่า 99952เหรอแล้วว่านี่ นี่นี่
มาให้ FC เบิ่งดู
นี่เด้
อ้าว แม่นอีหลีตัวนี้พระอาจารย์ เอาให้ FC เบิ่งก่อน
แล้วว่าข่อยเขียนเอาข่อยบ่ได้เขียนข่อยมันเต้นมันอยู่นี่มันเต้นมาหาข่อยอยู่นี่ว่าซั่น มันเต้นมาหาข่อยอยู่นี่มันข่อยล่างตีนนั่นดอก
เดี๋ยวเด้อ ผมสิหมุนทางใดดีค่อยสิเบิ่งชัดทางนี้บ่พระอาจารย์
ทางไหนก็ได้
เอา FC นี่ครับ ไอ้ตัวเลขอยู่ ขีนขาก พระยังเกาะ
นะ
ไอ้ซื้อยังเกาะ
อุทัยเทวีชื่อเพิ่น
โอ้ อุทัยเทวีว่าซั่น
เพิ่นว่าข่อยเขียนเอาว่าซั่นแต่ว่าไม่ให้เฒ่าเห็น952ยังถือโทรศัพท์หาเราอีกก็ได้
โอ้ย
เถียงกันอยู่กับเราข่อยผู้ใดสิไปเขียนว่าซั่น
เอา FC เบิ่งเอาเด้อครับนี่จากตัวใด พระอาจารย์เพิ่นพลิกไอ้อุทัยเทวีขึ้นมานี่
ได้ถือไปผู้เฒ่าเบิ่ง เพิ่นว่าข่อยเขียนเอา นี่
เอาบาดนี้ เอานี่ครับพระอาจารย์ โอ้ชัดเจนอีหลีเนาะ
แม่น
โอ้ผมหกเคยเห็นนี่
บ่
นี่ยังก็สิเป็นโตชัดเจนบาดนี้
952 953ก็ได้
ครับ ถ้ามี FC มองเห็นต่างเนาะถ้าเพิ่นมีโชคมีดวงดิ
แม่นถ้ามันมองเห็นต่างคือว่านะ
ครับ
โอ้สำหรับแนวทางก็ยังอยู่ข้างเก่าหั่นล่ะบ่ได้ไปไสมาไสดิ
ใส่พระอาจารย์ผมเบิ่งแหน่แนวทาง
เมื่อคืนนี่
เป็นจังไดมื้อคืนนี่พระอาจารย์ฝันดีบ่
ขอนแจ้งนอนตื่นขึ้นฝันว่าหมู่มาชวนไปฆ่าแข่พะนะ
หมู่มาส่วนไปขาแค แคนี่คือจระเข้นะครับ FC ครับ
ว่าแข่มันกัดคนด้วยนะ
อืม
อาจารย์ ไปฆ่าแข่นำกันว่าซั่นเอาข่อยเป็นพระข่อยไปนำมือเก่าได้บ่เอาพระไปนำมันจังขังว่าซั่น
ครับ
เอาพระไปนำมันจังขังกันไปฆ่าแข่อ้าวอีกระบาดนี่ว่าซั่นเนาะ
โอ้
มามันบ่บาปนี่อาจารย์มันกัดคนตายหลายคนแล้วว่าซั่น อีแข่ตัวนี้ว่าซั่นอีแข่ใหญ่ โอ้ย
เอาเราในลักษณะสิพระอาจารย์ตีเป็นจังได ขานี่ขาแล้วในฝันได้ขาบ่หันบาดนี้เอา
ตัดเอาหางมันเขาเจ้าตัดเอาหางมาเป็นเคสว่าซั่น
ตายบ่ตายบ่
ตาย
อ้าวศูนย์มาเลย
เขาเจ้าว่าตัดเอาหางมันมาเป็นเคสว่าซั่น
ครับ
หางแข่
ครับ
มันที่ว่าหางแข่มันแข่ก็เจ้าก็ว่าเป็นเก้าเป็นเกล็ดไปดิ มันเป็นสัตว์ใหญ่ภายในน้ำ
แค่ โอ้ แค่เป็นเก้าเป็นเจ็ดดิ
แม่นนะเจ้าวางซั่นนะเดี๋ยวเบิ่งให้ FC มันตีเอาเนาะ
ครับ
ฉันบ่ได้ไปฆ่าแข่ดอกอ้ายหมู่มาส่วน
ครับ
บ่ได้ไปนำเขาเจ้า
ครับ
ว่าฝันแต่ว่าเด็กอะ เขาก็ยังนี่ล่ะยังตัวเก่าอยู่เด็กฝันน่ะนะ
อันนี้คือเลขฝันของพระอาจารย์เด้อครับ FC ครับอันนี้เลขฝัน
แม่นแม่น
เลขฝันก็คือ นี่ละ560นี่ละส่วน
แม่น
60 50 56นี่แยกออกมา
เพิ่นแยกออกมาซื่อๆ
แยกออกมาให้แล้ว04นี่คือ ปีเกิดบอก
ปีเกิดอ้ายผู้มันลงฮู้
ปีเกิ ดผู้
ปีเกิดผู้เพิ่นลงฮู้
เพิ่นลงฮู้
จังว่า พิจารณาเบิ่งเนาะ
แต่เว้าถึงเลขพระอาจารย์นี่ปล่อยออกมาจังใดก็อยู่จังสั่นเลยดิ
ก็อยู่จังซั่นล่ะบ่ได้ไปไสมาไสเทื่อดอก
บ่มีการเปลี่ยนแปลงเลยล่ะ
อยู่ บ่คือเก่าเพราะว่าต่องวดเด้
ครับ
ต่องวดบ่ได้นั่นเด้ งวดนี้หันญาติโยมมันก็สิได้หลายอยู่
ครับ
ว่ามันไปอยู่เลขท้ายลอตเตอรี่เบิดเนาะ
ครับ
เลขแมวก็ไปอยู่ทางหลัง
ครับ
เลขผมมันอยู่ทางหน้าโอ้
โอ้
ก็ว่าเป็นหยังก็มีคนใดก็เจ้าผู้ใดนำอยู่ก็มีอยู่
ครับ
ก็ นั่นอยู่ แม่ต้อยอุบลราชธานีเพิ่นก็โอนปัจจัยมาให้1,000
โอ้
<laughs>
หลายหลาย
ก็สาธุอนุโมทนานำ
ครับ สาธุน้ำครับ
ว่านก็ได้200ว่านนี่ถือลอตเตอรี่เขาก็ไปขึ้นว่าซั่นบ่ขึ้น้
ครับ โอ
เอาลอตเตอรี่ไปได้ซื้อเลขตัวนี้
ครับ
<laughs> อดเอางวดต่องวด
ครับ แล้วในส่วนของเลขน้องแมวเดี๋ยวพระอาจารย์อยู่ในนี่บ่
เนี่ยน้องแมว
อุ้ย
เนี่ยน้องแมวก็อยู่ในนี่แหล้ว
เดี๋ยวเอาเลขน้องแมวให้ FC เบิ่งนำเนี่ยถ้าเพิ่นมัก
แม่นี่
เพราะว่าน้องแมวนี่ จับจักเทือก็ได้ตัวนี้เห็นไหม
จับสามเทีย จับสามเทีย เสียอันสองสามพี่น้องมาที่แรกก็จับพวกก็ บุญพระสุขบุญพระรวยเฮานี่เนาะใจบุญนี่ละเนาะ
ครับ ครับ
ได้196กับ88กับ 295บาดนี้
ครับ
สี่หามือพี่น้องมายามให้จับก็ได้196คือเก่า
ใน196คือเก่า
196คือเก่า
นี่ล่ะพุ่นนะโทรศัพท์ FC เขานะ
ว่าเนี่ย โอ้
เพิ่นโทรมาถามเลข
บาดวังสองสามมือนี่สองสามมือขึ้นหลังนั่น ก็ให้ ให้มันจับอีก
ครับ
พี่น้องมาหยามพี่น้องบ้านบ่แก้วมาหยามก็ได้196คือเก่า
ครับ
อีนี่น้อยมันป้าย่ายไปซื้อเลข ไปซื้อตัวนี้ล่ะ
โอ้
<laughs> เด็กหน่อยมานำนะย่ายเขาไปซื้อเลขก็ซื้อ196นี่ล่ะท่าน
ครับ
เนี่ยแมวมันจับ
อืม
ได้ก็เป็นเลขที่สวยงามอยู่
ครับงาม
ซ่อมมึงก็คือสิอันแล้วล่ะเนาะ
อันแล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แม่น
196เนี่ย
เออ
โอ้จับสามเทียได้ทั้งสามเทียที
จับสามเทียถึงสามเทีย
ส่วนข้างล่างนั่นก็เป็นเบอร์พระอาจารย์เนาะครับผมคันไผ
แม่น
ถือเลขถือเบอร์น้ำพระอาจารย์อยากเฮ็ดบุญก็โทรหาพระอาจารย์ได้
อืมอืม
เบอร์ข้างด้านล่างนั่นแหละครับ 061 082 7735นั่นแหละครับ
อืม แม่น แม่นเออ ไปหาแม่เฒ่าไปบาดแม่เฒ่าก็ เพิ่นบอกไว้เด้เพิ่นบอก 952ผู้ใดบ่ซื้อ952บ่ได้เงินแล้วว่ะ
เพิ่นฝันบ่ โอ้
<laughs> จริงเด้ผู้เฒ่าก็ได้
แล้วทั้งเป็นส่วนน้ำส่วนหยังมีมาเพิ่มบ่ครับพระอาจารย์
ก็ มีมาเพิ่มอยู่
อืม
เนี่ยมาเรื่อยๆอยู่ก็นี่ล่ะ
ครับ
คอยมาเรื่อยๆ
อืม น้ำนี่ขาดบ่ได้นะครับผมขาดบ่ได้
น้ำนี่ขาดบ่ได้ แต่ว่าก็อยากได้อีกอยู่
ครับ
บ่มีศรัทธาเนาะ
ครับ
โอ้ยเนี่ยอยากได้สีทองมาทาเสาศาลาเด้อบาดนี่
โอ้อยากได้สี
สีทอง
เอานั่น
มาทาเสาศาลาเฮา
ครับ
มันบ่เดี๋ยวไปได้รองพื้นไว้แล้วล่ะ
ครับ
นี่เราซื้อสีทองมาลงหัวโลดบาดนี่
ครับ
ก็สิได้ปูกระเบื้องงานมันเป็นการเป็นงานเฮ็ดให้ผ้าไม่ออกขึ้นไปมองมันกว้าง
ครับ
มองมันมองเศร้าอยู่มองกว้างหมดแล้วจังสิดีเนาะ
สมมุติศาลาแล้วพระอาจารย์ก็สิย้ายไปอยู่พุ่นแม่นบ่
ก็สันเขาสันหยังอยู่พุ่นแล้วโอ้มองนั้นไว้ได้ไว้นะ ยามมีการมีงานยามเทศกาลบ่สันเขาสันอยู่พี่ละ
โอ้ โอ้
เพราะว่าพาเฮาก็บ่ค่อยหลายดอก
ครับ
ของมันนั่นเอาไว้ยามเทศกาลเอา
ครับ
คอยเฮ็ดไปแค่วันช่วงนี้เนาะ
ครับ
ลุบไปโลดมันก็บ่ได้ดอก
อืม ใครอยากเฮ็ดบุญก็ติดต่อพระอาจารย์มาเด้อครับสำหรับสีท่าศาลา ศาลาใหญ่ก็เป็นบุญใหญ่พุ่นละ
แม่น
เออนั่นโอ้ยแมวแม่ <laughs> โอ้ยแม่ยังค่อยมาโดดใส่กันเนาะบัดนี้
<laughs> เออ
บ่แม่นเลขสิออกอีหลีบ่เลขแมวนี่
<laughs>
เออโอ้ยพวนพร้อมนี่บัดนี้
ดื้ออย่างนี้ตัว
อ้าว บัดนี้ได้แนวทางแล้วก็สิขอขอบคุณพระอาจารย์ครับ
ครับสา
ที่แบ่งปันแนวทางครับขอบคุณครับพระอาจารย์ครับ
ครับสาธุสาธุ
สาธุครับ